สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งนวัตกรรมผลงานบุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับในการผลิตเครื่องตู้ฆ่าเชื้อ ใช้แสง UVC และตอนนี้ผมอยู่ที่อาคาร อี เอ็น สอง นะครับอยู่ภายในห้องปฏิบัติการวิศวกรรมนะครับ นี่ครับโอ้โหอลังการมากสวยงามมากนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปพูดคุยกับเจ้าของนวัตกรรมนะครับที่ได้พัฒนาตรงนี้ขึ้นมาที่สำคัญนะครับ เห็นบอกว่าตู้ฆ่าเชื้อตรงนี้นะครับสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับคุณพรเทพสุรมาศนะครับหรือว่า อาจารย์หนุ่มนะครับสวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ในเบื้องต้นขออนุญาตมาพูดคุยนะครับกับนวัตกรรมที่เห็นตรงนี้ก็คือ ตู้อบฆ่าเชื้อนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปพูดคุยกับนวัตกรรมนะครับคงเพิ่มเติมหน่อยนะครับตอนนี้ อาจารย์หนุ่มดูแลในส่วนของตำแหน่งอะไรครับ
ครับพอดีผมเป็นตำแหน่งของผู้สอนปฏิบัติการครับผมสอนเกี่ยวกับพวกประลองแลบนะครับเข้าแลบนะครับทุกอย่างนะครับที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม
ซึ่งที่พูดถึงนะครับในห้องตรงนี้นะครับก็คืออาคารปฏิบัติการวิศวกรรมที่เห็นตรงนี้เพิ่มเติมข้อมูลหน่อยเครื่องจักรที่เห็นตอนนี้ครับ
ครับ เครื่องจักรนะครับเครื่องจักรต่างๆนะครับที่อยู่ในโรงงานตัวนี้จะเป็นนะครับ ได้มาจากนะครับกระบวนการทำงานนะครับที่เป็นแลบของนะครับ งานอุตสาหกรรมนะครับเป็นอุตสาหกรรมหนักนะครับทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลึงเครื่องกัดเครื่องใส นะครับเครื่องเจาะนะครับ
อืม
ล้วนแล้วแต่มีขนาดที่ค่อนข้างโตนะครับและก็จำลองมาจากโรงงานอุตสาหกรรมจริงๆนั่นเองนะครับ
ก็คือนักศึกษาต้องเรียน
นักศึกษาต้องเรียนครับเพื่อให้ผ่านนะครับกระบวนการ lab นะครับกระบวนการขั้นตอนนะครับ manufacturing นะครับที่ขึ้นนะครับขึ้นแบบขึ้นรูปแบบของชิ้นงานนั่นเองนะครับ
ครับ อ่ะนั่นก็คือในส่วนของห้องปฏิบัติการนะครับอ่าแต่ตอนนี้มาพูดถึงหน่อยนะครับในส่วนของอาจารย์หนุ่มที่สำคัญส่วนหนึ่งเห็นบอกว่าเป็นพนักงานดีเด่นด้วยใช่ไหมปีไหนนะ
ครับ ใช่ครับเป็นได้พนักงานดีเด่นครับระดับมหาลัยนะครับของนะครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมนะครับดีเด่นนั่นเองนะครับของปีหกสี่ครับผม
ครับ นวัตกรรมที่พูดถึงที่เราได้รับรางวัลนะครับ
ครับเป็นตู้ฆ่าเชื้อ UVC ตัวนี้นั่นเองนะครับ
ตัวนี้นี่เองใช่ไหมครับไหนขอดูหน่อยนะครับตู้ฆ่าเชื้อไม่ใช่ตู้เย็นนะ
ครับ ไม่ใช่ตู้เย็นครับ
อืมแต่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม
ครับ
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับแรกเริ่มเลยทำไมอาอาจารย์หนุ่มนี้ถึงได้คิดขึ้นมา
ใช่ครับ ถึงได้ทำตู้นี้ใช่ไหมครับครับ
อืม
เนื่องมาจากว่าอย่างนี้นะครับเนื่องมาจากว่าเกิดก็คือสถานการณ์โควิดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ลักษณะของแลบที่เด็กเขาได้มาเข้ากันก็คือจะมีลักษณะการจับหรือว่าสัมผัสนะครับชิ้นงานนะครับเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แต่ละ section นะครับมีค่อนข้างเยอะด้วย เมื่อเกิดการสัมผัสกันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเราจะต้องทำการ clean หรือทำการฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับ เนื่องมาจากกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับที่พื้นผิวมีค่อนข้างหลายวิธี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใช้แอลกอฮอล์ใช้น้ำยาเช็ดถูนะครับล้วนแล้วแต่มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็ระยะเวลาในการทำความสะอาดนะครับก็ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ ผมก็เลยนะครับออกแบบนะครับเครื่องมือนะครับที่ช่วยในการฆ่าเชื้อนะครับโดยใช้วิธีที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ประหยัดนะครับลงนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ้าที่ที่อาจารย์หนุ่มบอกว่า ถ้าเราใช้พวกน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆอาจมันมีมีบางบางชิ้นส่วนก็เป็นซอกเป็นซอกเป็นมุมใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
อาจจะไม่ทั่วถึงใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าแต่เครื่องที่เรา ผลิตหรือว่าคิดค้นขึ้นมานี้ สบายเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันเนื่องมาจากเป็นเป็นแสงนั่นเองที่ไปกระทบกับพื้นผิวครับผม
นะครับ หลักการยังไงทำงานวิธีการทำงาน
วิธีการทำงานนะครับเมื่อเวลาเรานำสิ่งของนะครับ
อืม
ใส่เข้าไปในตู้แต่บอกไว้นิดนึงนะครับตู้นี้เป็นลักษณะของตู้ปิดนะครับ
ครับ ครับ
ตู้ปิดคือจะไม่ให้แสง ยู วี ซี ออกมาด้านนอก
อืม
เพื่อมาสัมผัสกับผิวหนังของมนุษย์นั่นเองนะครับเนื่องมาจากว่าแสง ยู วี ซี เป็นแสงที่ค่อนข้างอันตรายนะครับพอสมควรฉะนั้นแล้วควรที่จะอยู่ในตู้ปิดเท่านั้น
ยังไงนะไอแสงแสง ยู วี ซี นี้มีคุณสมบัติยังไง
อ๋อแสง ยู วี ซี มีคุณสมบัติก็คือว่านะครับ มันจะอยู่นอกเหนือของชั้นบรรยากาศของโลกมันจะต้องทะลุผ่านโอโซนในชั้นบรรยากาศของโลกเข้ามาถึงจะสามารถเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็คือจำลองคือเขาใช้นะครับหลอด
อืม
ยู วี ซี ที่จำลองได้มาจากนะครับกระบวนการของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแล้วก็ทำให้นะครับ
อืม
เกิดเป็นแสงนะครับ ยู วี ซี นั่นเองเกิดขึ้นนะครับ
ฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนี้เป็นวัตถุแบบไหน
เกือบทุกประเภทเลยครับ
ไหนมีมีอะไรเพิ่มเติม อ๋อก็คือตู้นี้สามารถฆ่าเชื้อ เชื้อโรคต่างๆนอกเหนือจากที่จะติดบนเครื่องมือตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับอาทิเช่นพวกแบคทีเรียอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อ่า
ลาที่เป็น ตระกูลของสายใยหรือว่าเส้นใยหรือยาที่ลาที่อยู่ในยีสต์ขนมปังอะไรทั้งหลายนะครับคือสามารถกำจัดได้หมดเลยครับ
อืม ครับ นี่คือสิ่งของที่บางทีอาจจะมีส่งของปัจจุบันนี้นิยมกันมาก
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่าอย่างนี้ก็ก็ยังไงฆ่าฆ่าได้เหมือนกัน
อาทิอาทิเช่นพวกเมลต่างๆทั้งนี้นะครับมีการปนเปื้อนไม่ว่าจะปนเปื้อนทั้งเชื้อแบคทีเรียที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
เราก็เมื่อเวลาได้บรรจุภัณฑ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะนำเข้านะครับตู้ฆ่าเชื้อได้นะครับ
เดี๋ยวนะอาหารได้ไหม
อาหารได้ครับมะม่วงอย่างนี้ก็ได้ครับผม
โอ้ยผลไม้อย่างนี้ได้
ได้ครับผม
เฮ้ย ยังไงครับวิธีการก็คือ
อย่างอย่างเมลอย่างนี้นะครับพอดีผมตั้ง
อืม
timer ไว้เรียบร้อยแล้วระยะเวลาในการฆ่าเชื้อผมตั้งไว้สิบห้าวินาที
ครับ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดก่อนขอเปิดเครื่อง
ได้ครับ
อ่าเปิดเครื่องนะ นี่คือนวัตกรรมนะครับเครื่องฆ่าเชื้อนะครับ
ครับ
ก็คือในส่วนประกอบภายในตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์หนุ่มเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ว่ามีอะไรบ้างส่วนประกอบที่เห็นตรงนี้ครับ
ครับ ส่วนประกอบตัวนี้นะครับก็จะเป็นโครงนะครับโครงเหล็กแล้วก็เป็นที่ที่เอาไว้นะครับวางสิ่งของนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมีหลอดไฟจำนวนทั้งหมดนะครับหกหลอดนะครับเป็นหลอด UVC นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีพวก reflect reflect คือตัวช่วยในการสะท้อนแสงนะครับรอบตู้เลยนะครับเพื่อให้แสงมาโฟกัสอยู่ที่จุดจุดเดียวนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
พอถัดมาเสร็จปุ๊บนะครับ
ข้างล่างด้วยใช่ไหม
ข้างล่างด้วยครับข้างล่างข้างล่างสามหลอดข้างบนสามหลอดครับ
ครับ
หลอดละยี่สิบวัตต์ครับผม
โครงสร้างของตู้นี้ล่ะ
โครงสร้างเป็นโลหะครับเป็นกัลวาไนซ์นะครับกันสนิมครับผม
โอ้ ครับ อ่ะ นี่ก็คือตู้ทึบใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตู้ทึบครับ
อ่าฮะ เราต้องวางวาง
ถัดมาเสร็จปุ๊บเราก็วางนะครับสิ่งของเข้าไปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกธนบัตรนะครับโทรศัพท์มือถือทั้งหลายก็นะครับ
อืม
สามารถใช้ได้เลยนะครับเวลาเราเกิดการสัมผัสครับ
ฆ่าเชื้อได้เลย
เสร็จปุ๊บนะครับเมื่อเราปิดตู้นะครับตอนนี้แสดงสัญลักษณ์สถานะนะครับสีเขียวอยู่นะครับ
อืม อืม
ไฟหลอด UVC ยังไม่เปิดนะครับเนื่องมาจากว่าผมมี
ครับ
limit switch ป้องกันนะครับการนะครับ safety การเกิดอันตรายเกิดขึ้น
ครับ
เนื่องมาจากเราไม่อยากให้แสงโดนตัวเรานั่นเอง
โอ
ตราบ้ใดที่เรายังไม่ปิดตู้นะครับกระบวนการของเครื่องจักรจะไม่ทำงาน
ครับ
หรือขนาดทำงานแล้วเราเปิดตู้กระทันหันเครื่องจะทำการตัดระบบไฟทั้งหมดครับผม
ครับ
ครับ
แล้วนี่ตั้งไว้กี่วินาที
ตั้งไว้สิบห้าวินาทีครับ
สามารถตั้งได้กี่วินาที
สามารถตั้งได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าวินาทีครับผม
ทำไมต้องตั้งนานขนาดนั้น
ที่ตั้งสิบห้าวินาทีเนื่องมาจากว่าผมทำการนะครับทดสอบแล้วก็นะครับใช้เครื่องมือวัดนะครับ
อ่ะ
ความเข้มข้นของแสงนะครับที่สามารถฆ่าเชื้อพวกโควิดนะครับได้ก็คือใช้ระยะเวลานะครับออยู่ประมาณนะครับสิบห้านาทีถึงสามสิบวินาทีนะครับสามารถฆ่าได้เนื่องมาจากว่าคุณสมบัติของความเข้มข้นของแสงนะครับเขากำหนดเลยที่ฆ่าเชื้อโควิดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่เก้า นะครับมิลลิวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรนะครับ
อืม
แต่พอดีความเข้มข้นของแสงที่ผมใส่ไปหกหลอดตัวนี้มีความเข้มข้นของแสงอยู่ประมาณนะครับ
อืม
น่าจะสามถึงสี่นะครับมิลลิวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรก็คือจำนวนมากกว่าค่อนข้างหลายเท่าก็เลยมันก็เลยทำให้ระยะเวลาในการฆ่าเชื้อน้อยลงครับ
อืม อ๋อ
เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องรอ นานจนเกินไปครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ
ครับผมถัดมานะครับก็ตอนนี้แสดงสถานะคือสามารถเปิดตู้ได้ปกตินะครับไฟเขียวนะครับ
นี่ครับ อืม ไฟเขียวเปิดได้
ถัดมาเมื่อเราปิดตู้อัตโนมัตินะครับตู้เขาจะทำการนะครับนับเวลาแล้วก็ทำงานเลยโดยการเปิดไฟสีแดงนะครับเกิดขึ้นนับเวลาถอยหลังนะครับสามสิบวินาทีนะครับ
อ๋อ
เราถึงจะสามารถเปิดตู้ได้ครับผม ตอนนี้คือ
ก็ไม่นาน
มีกระบวนการทำงานก็คือเปิดแสง ยู วี ซี อยู่ด้านในตู้ครับ
แบบนี้เราเหมาะสำหรับเอาไปตั้งไว้ที่จุดไหนได้บ้าง
จุดที่เอาไว้ส่งเมลนะครับแล้วก็ห้องที่เป็นห้องเครื่องมือแลบแบบนี้นะครับที่เด็กเข้าแต่ละสถานีคือ section ที่เข้าต่อๆกันครับสามารถเอาไป clean หรือฆ่าเชื้อได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงต้นทุนนี้เยอะไหมอาจารย์หนุ่ม
ณตอนนั้นนะครับณตอนปีหกสามต้นทุนอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน กว่าๆครับ
หมื่นห้ารวมทั้งหลอด
หมื่นห้าพัน ทั้งหมดเลยครับผม
โอ้ก็ไม่
เสร็จสิ้นตัวนี้ครับ
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยครับผม
แล้วตอนนี้ทำไปกี่เครื่องแล้ว
ตอนนี้พอดีกำลังทำให้คณะอีกเครื่องหนึ่งครับผม
โอ้เฮ้ยแบบนี้เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะ
ครับ
อ่าโอ้นี่เสร็จแล้วนี่
ตอนนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดตู้นะครับ
เสร็จแล้ว
นะครับตู้ก็จะเป็นแบบล็อกนะครั้บก็สามารถเอาอุปกรณ์นะครับที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อออกได้เลยครับ
โอ อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะ
ปลอดภัยครับผม
โอ้สุดยอดมาก
ครับ
อ่ะ นั่นก็คือในส่วนของนวัตกรรมนะครับในการที่จะเรียกได้ว่ามาอำนวยความสะดวกนะครับในการที่จะป้องกันเชื้อโรคนะครับได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอาจารย์หนุ่มรู้สึกไงบ้างกับนวัตกรรมที่เราได้ทำมาในครั้งนี้ครับ
ครับก็ต้องรู้สึกนะครับขอบคุณทางภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับและก็มหาลัยอุบลนะครับที่ช่วยนะครับให้ผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยแบ่งเบาภาระนะครับ เนื่องมาจากสถานการณ์โควิดนะครับ นะครับเป็นกำลังเล็กๆนะครับสามารถช่วยในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม ครับเผื่อว่าใครสนใจนะครับอยากจะมาดูนะครับทางด้านของคณะ
ก็อาจจะติดต่อมาทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
อืม
ได้เลยครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทางภาควิชานะครับแล้วก็นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็หลักๆเลยน่าจะเป็นมหาลัยอุบลนะครับที่ให้โอกาสนะครับผมได้พัฒนานะครับนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับเกิดขึ้นนั่นเองนะครับที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับภาควิชาอุตสาหการนะครับมหาลัยอุบลราชธานีนั่นเองครับผม
ครับเช่นเดียวกันต้องขอบคุณ
ครับ
อาจารย์หนุ่มนะครับที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับในส่วนของบุคลากรมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่พัฒนาคิดค้นนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับรวมไปถึงในการผลิตบัณฑิตออกไปรับใช้สังคมก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ในส่วนของนักเรียนนะครับภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการแล้วก็ในส่วนของหลายๆภาควิชานะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาได้นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์พรเทพสุรมาศผมว่ามีผลงานดีๆเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
อุตสาหการครับผม ครับได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานนะครับและชีวิตครอบครัวต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับ ครับ
ครับที่นี่มอบลลาไปก่อนนะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ